สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูโต๊ะทำงานของปอยกันค่ะ ช่วงนี้ปอยไม่ค่อยได้อัปเดตโต๊ะทำงานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้จัดอะไรเพิ่มค่ะ จะมีแค่พวกอาร์ตทอยที่ปอยเอามาตกแต่งโต๊ะทำงานนะคะ นี่ค่ะ ทางด้านซ้ายจะเป็นกล่องโชว์อาร์ตทอยของ Pop Mart ค่ะ ปอยเอามาวางเรียงกัน 4 ชั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกน้องๆ crybaby ค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างจะเป็นเครื่องปรินเตอร์ ปอยเอาน้องพี่โนเจลลี่มาวางตกแต่งเอาไว้นะคะ แล้วก็ทีนี้มาดูที่บริเวณบนโต๊ะทำงานกันค่ะ คอมที่ปอยใช้ก็จะเป็น imac M1 สีชมพูเหมือนเดิมนะคะ เก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้อิเกียแมทสเปลค่ะ สีขาวตัวเดิมนะคะ ข้างๆเครื่อง iMac ปอยเอาเป็นน้องลีลีออสมาตั้งโชว์ไว้ค่ะ น้องตัวนี้ปอยชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ ตัวทางขวาน้องนั่งดื่มนมดูแล้วชิลๆสบายๆดีค่ะ ส่วนทางซ้ายจะเป็นน้องซีซิก้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงหน้า iMac เนี่ยปอยจะเลือกเป็นอาร์ตทอยสีพาสเทลค่ะ เริ่มด้วยน้องโมรินต้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นน้องอิโนโซนะคะ เป็นตัวสีชมพูแล้วก็เป็นชมพูฟ้าค่ะ สีหวานน่ารักทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วก็ทางขวาสุดจะเป็นน้องแพนแพนไทยากิค่ะ น้องกำลังเต้นบัลเล่ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็คีย์บอร์ดที่ปอยใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นคีย์บอร์ดของ Cool Killer นะคะ ใช้เป็น keycap เซตนี้ค่ะ เซตนี้สวยดีนะคะ ปอยใช้มาสักพักแล้วค่ะ ด้านขวาก็จะเป็น macro pad นะคะ ต่อมามาดูที่ด้านขวาของโต๊ะกันค่ะ ทางด้านขวาของโต๊ะก็จะเป็นโซนวางเครื่องเกมนะคะ ที่ด้านบนปอยวางเป็นกล่องใส่อาร์ตทอยเอาไว้ 6 กล่องค่ะ เป็นกล่องใหญ่ 2 กล่อง แล้วก็กล่องเล็กอีก 4 กล่องนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆ crybaby แล้วก็ hirono ค่ะ ในส่วนของตู้โชว์เครื่องเกมเนี่ยปอยเอา Bob Universe มาวางไว้นะคะ รู้สึกว่าเข้ากับเครื่องเกมดีค่ะ เป็น Bob Pixel Universe นะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องต้นไม้ค่ะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นน้อง Transfer Information นะคะ ตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วยค่ะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นน้อง Pac-Man Cheese นะคะ ส่วนข้างล่างอันนี้เป็นน้องสายรุ้งค่ะ แล้วก็ทางซ้ายอันนี้เป็นน้องโลมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีพิเศษค่ะ แล้วก็ถัดมาอันนี้เป็นน้องปลาคาร์ฟค่ะ อันนี้เป็นสีธรรมดานะคะ เข้ากันเลยค่ะ 2 ตัวนี้ แล้วก็ที่ด้านล่างจะเป็นน้องกระบองเพชรนะคะ น้องตัวนี้ปอยได้มาซ้ำค่ะ มีส่งต่อไว้ที่ร้านชิฟฟอนนี่นะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ สำหรับน้อง Bob Pixel Universe เนี่ยปอยจุ่มมาทั้งหมด 8 จุ่มนะคะ ได้สีพิเศษ 2 ตัวถือว่าโอเคเลยค่ะ แล้วก็มีซ้ำ1ตัวคือน้องกระบองเพชรนะคะ ส่วนด้านหน้าอันนี้จะเป็นลำโพงดีบูมค่ะ แล้วก็มีบุ๊ก M6C นะคะ อันนี้เป็นเครื่องชาร์จ Apple Watch ค่ะ อันนี้ใช้ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องชาร์จจอยเกม Nintendo Switch ค่ะ สุดท้ายอันนี้ปอยเอาน้องมอลลี่ 400% Care Bear มาวางโชว์เอาไว้นะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆค่ะ ตัวใหญ่ดีเลยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายด้านบนโต๊ะนะคะ ปอยเปลี่ยนดอกไม้ crybaby จากสีส้มเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูก็เพิ่มความสดใสได้ดีเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโต๊ะทำงานของปอยในช่วงนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ